สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมนะฮะก็เป็นเกมที่ชื่อว่า Project Morpheus ซึ่งในปัจจุบันนี้นะฮะได้เปิดเข้ามาให้ทดสอบลองเล่นใน Prologue นะฮะแต่ Prologue เนี่ยบอกเลยว่าผมเล่นประมาณ 5-6 ชั่วโมงได้ <laughs> เนื่องจากว่าเลือกระดับยากด้วยนะฮะสำหรับเกมนี้เนี่ยบอกตรงๆเลยว่าเราจะได้กลิ่นอายของ Resident Evil นะฮะคือมีกระสุนจำกัดศัตรูเนี่ยก็เน้นยิงที่หัวนะฮะจะตายง่ายถ้าคุณยิงไม่โดนหัวเนี่ยมันจะประมาณนี้ครับ เปลืองลูกครับ <laughs> รวมทั้ง map ที่เต็มไปด้วยปริศนานะฮะก็คือลองนึกถึงภาพ Resident Evil ภาคแรกนะที่เราต้องเดินวนไปวนมาฮะอันนี้ก็คล้ายๆกันนะเป็น Prologue ที่เดินวนไปวนมาตัวเกมไม่ได้เป็นเส้นตรงแต่อย่างใดนะฮะเราก็จะต้องหา key หานู่นหานี่มาปลดล็อกเส้นทางนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าใครสนใจอยากโหลดเล่นเข้ามาลองเล่นฮะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในด้านล่างก็แล้วกันนะครับ เอาล่ะเรามาดูตัวเกมกันคร่าวๆกันดีกว่าฮะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเกี่ยวกับตัวเกมนี้ฮะนี่คือหน้าเมนูนะฮะหน้าเมนูคืออินดี้น่าดูเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูระดับความยากกันฮะตอนนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน3ระดับนะฮะมันจะมี normal hard และก็ nightmare normal ของเกมนี้ก็เรียกได้ว่า easy เลยนะครับก็คือ HP น้อยลง damage น้อยลงรวมทั้งพวก monster เนี่ยจะไม่มีชุดเกราะฮะซึ่งปกติเนี่ยมันจะมีเพราะงั้นครับใน demo ตรงนี้ฮะใน Prologue ตรงนี้เนี่ยที่จะเล่นให้ดูกันเดี๋ยวเราจะเล่นในระดับ hard นะครับก็คือเหมือนกับโหมด normal อ่ะผมว่าในคำอธิบายนี้ก็จะบอกว่าจะมี monster บางตัวที่ใส่ body armor นะฮะคือมีชุดเกราะก็คือตายยากขึ้นนั่นเองส่วนโหมด Nightmare ฮะเราจะต้องจบ hard ก่อนนะครับไม่งั้นนี่คือเข้าเล่นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไปดูครับว่าตัวเกมนี้จะเป็นยังไงครับ เริ่มต้นมาเนี่ยคุณจะได้เห็นตัวละครนะฮะซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นตัวละครของเราเราสามารถกด fast forward ได้นะฮะเพื่อให้ movie หรือ cutscene เนี่ยเล่นเร็วขึ้นนะและสำหรับตัวเกมเกมนี้นะฮะรู้สึกว่าทีมพัฒนาเนี่ยจะเป็นสัญชาติจีน interface หรือหัวข้อบางหัวข้อฮะก็ยังเป็นภาษาจีนอยู่รวมทั้งเสียงพากย์ครับตอนนี้ก็เป็นภาษาจีนนะฮะซึ่งจากที่ผมลองเล่นดูนะครับภาษาอังกฤษที่แปลออกมาก็ทำให้เราเนี่ยพอที่จะเล่นได้อยู่มีแค่ประมาณ 20% เท่านั้นฮะที่แปลไม่สมบูรณ์นะครับก็เอานะ Prologue นะฮะเกมยังไม่ได้วางจำหน่าย
我是怎么来到这儿的？
และนี่คือเสียงพากย์ครับจะเห็นได้ว่าเป็นเสียงของภาษาจีนอยู่นะฮะไม่ใช่ภาษาอังกฤษแต่ก็มีซับอังกฤษให้เราอ่านนะ และนี่คือระบบเก็บไอเทมนะฮะเก็บมาปุ๊บเราสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็เปิดอ่านข้อความได้นะครับ นอกจากเราจะตรวจสอบไอเทมได้แล้วนะฮะมันยังมีตรวจสอบวัตถุต่างๆนะที่อยู่ตรงหน้าเราฮะก็คือหันซ้ายหันขวาได้ด้วยนะฮะเพื่อที่ว่าจะหาหรือไขปริศนาของวัตถุนั้นๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูครับนี่คือตู้ไฟนะฮะนี่คือ tutorial ที่เขาสอนเรานะฮะเราสามารถดูในมุมมองอื่นๆได้นะครับขึ้นลงซ้ายขวานะฮะก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมยกกรออกแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดนะฮะ มันจะขัดใจอย่างหนึ่งตรงที่มันทำละเอียดไป <laughs> นะฮะ ผมต้องมาที่มุมมองปกติก่อนเพื่อที่จะเปิดฝานะครับ และตรงนี้คือ flare gun นะฮะสำหรับเกมนี้เนี่ย flare gun รู้สึกว่าจะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยสำคัญยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ใน tutorial ฉากนี้ฮะหมอกนี่หนามากๆครับ คุณไม่สามารถมองเห็นอะไรสักอย่างเลยแม้กระทั่งทางเดินนะ เราจะต้องยิง flare gun นะฮะเพื่อที่จะเปิดเส้นทาง ถ้าคุณมองเห็นเส้นทางครับ คุณสามารถวิ่งได้นะฮะ แต่พอ flare gun ของคุณหมดฤทธิ์เมื่อไหร่ฮะ มันเริ่มมืดเมื่อไหร่ คุณจะเดินช้ามากๆแล้วฮะ เพราะว่าหมอกในเกมนี้คือหนามากๆนะครับ จะเห็นได้ว่ามองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะ นี่คือความโหดร้ายของเกมนี้นะฮะ แล้วมันก็ยังทำให้คุณไม่รู้ตำแหน่งศัตรูด้วยว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ ว่า cutscene ฉากนี้ฮะมันสามารถดึงให้ตกใจมากกว่านี้ได้อีกนะ <laughs> บรรยากาศนี้ดึงมาเยอะแล้วนะฮะแต่ cutscene ออกมาแบบเงียบเหงามากเลยอ่ะไม่เป็นไรฮะตรงนี้เป็น prologue ครับเราจะดูในเรื่องของระบบเกมนะฮะ ซึ่งทั้งหมดที่คุณเห็นในเมื่อสักครู่นี้ฮะเป็น tutorial คล้ายๆกับตัวละครของคุณฮะเพิ่งฝันและนี่คือบรรยากาศของเกมเกมนี้ฮะ ผมว่ามันสามารถดึงเป็นเกมสยองขวัญได้เลยนะสำหรับเกมนี้ได้อารมณ์ของ Resident Evil ในระดับหนึ่งเลย เอาละครับและนี่ก็คือภารกิจของเรานะฮะหาทางออกจากห้องนี้นะฮะโดยห้องนี้เนี่ยจะมีโค้ดซ่อนอยู่ ซึ่งเป็น puzzle ง่ายๆที่ทำออกมาได้ค่อนข้างอวยกับระบบตัวเองที่เพิ่มเข้ามานะผมว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองหาโค้ดกันครับ ตรงนี้เขาบอกว่าให้เราใส่โค้ดเข้าไป แต่ถ้าเราลืมโค้ดเนี่ยก็ลองมองหาดูรอบๆครับ ทำซะอลังการการสร้าง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาลองหาโค้ดกันดูฮะ โดยรวมเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดี แต่มันก็ดึง FPS ของผมไปเยอะอยู่เหมือนกันฮะ บางทีเล่นแล้วก็ drop ๆตรงที่ว่าใส่มาเยอะเกินนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูโค้ดกันฮะ มาเดาๆกันว่าอยู่ตรงไหนครับ รูปภาพนี้ดูเหมือนว่าจะตรวจสอบไม่ได้นะฮะ แล้วก็เป็นรูปภาพแบบก๊อปวางเนี่ย <laughs> คือเหมือนกันไปหมดเลย แต่โดยรวมฮะ มันก็น่ากลัวดี ดึงบรรยากาศได้ดีเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวครับพอเห็นเยอะมันก็หลอนไปอีกแบบนึงนะ อ่ะมาดูกันนะครับ โค้ดอยู่ที่นี่หรือเปล่า มีแต่หนังสือครับที่เปิดไม่ได้อ่านไม่ได้นะ แล้วนี่ไง ระบบมุมมองเนี่ยนี่ก็คือโค้ดครับ 1818 ต่อไปครับเป็นระบบของกระเป๋านะฮะ กระเป๋าเกมนี้นี่ทำออกมาได้แบบสมจริงจนรู้สึกน่าหงุดหงิดก็ว่าได้นะ น่าหงุดหงิดตรงไหนเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ ปกติฮะไอเทมที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยเปิดออกมามันจะมีบล็อกมีช่องอะไรที่ตายตัวนะฮะ แต่สำหรับเกมนี้นี่ไอเทมมันประมาณนี้ฮะ มันจะเรียงมั่วๆกัน ซึ่งเราก็สามารถกดให้มันเรียงอัตโนมัติได้ฮะ แต่บางทีมันก็ไม่ได้ work สักทีเดียว นี่คือไอเทมที่ผมได้มานะครับและกระเป๋าของผมดูเหมือนว่ามันจะมีช่องว่างเยอะอยู่แต่จัดเรียงยังไงก็ใส่ไม่เข้าทั้งที่มันควรจะใส่เข้านะและไหนๆมาหน้านี้แล้วนะครับมาดูระบบการใส่กระสุนของเกมนี้ฮะเป็นเกมที่ใส่กระสุนช้าที่สุดที่ผมเคยเล่นมา <laughs> เพราะว่ามันต้องเปิดมาหน้านี้แล้วก็เอาใส่ทีละอันทีละแม็กหรือกด auto ก็ได้นะแต่มันก็จะต้องเข้ามาที่หน้านี้อยู่ดีนะฮะก็จะเห็นได้ว่าปืนเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะเลยอ่ะตอนนี้ฮะผมเคลียร์ช่องไปนิดหน่อยแล้วฮะจะเห็นว่าทางขวานี่ว่างแต่ระบบการจัดไอเทมนะฮะดูเหมือนว่าจะเชื่อถือไม่ได้เลยนี่คือข้อเสียของระบบนี้นะฮะคือมันสมจริงก็จริงนะมันดูดีแต่บางทีมันก็น่าหงุดหงิดฮะคือมันน่าจะใส่ได้แต่ทำไมไอเทมนี้ใส่ไม่ได้และในช่วงแรกๆเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถลากได้นะฮะโดยการกดคลิกขวาลากเพื่อจัดไอเทมเองมันรู้ตัวอีกทีก็นู่นแหละฮะตอนใกล้จะจบเกมนะครับ <laughs> ต่อไปมาในเรื่องของกระสุนนะฮะกระสุนเกมนี้ไม่ได้มีแค่กระสุนแบบเดียวนะมันก็จะมีกระสุนที่ยิงแล้วเป็น damage ปกตินะฮะ กับกระสุนหัวแดงๆที่ยิงแล้วเป็นกระสุนไฟยิงออกมาเป็นไฟนะครับซึ่งเวลาใส่เนี่ยมันสามารถใส่รวมกันกับกระสุนในแม็กเดียวกันได้ <laughs> คุณพอจะนึกภาพออกไหมฮะเวลาจะยิงปุ๊บเราจะยิงด้วยกระสุนปกติแต่ออกมาเป็นไฟอย่างเงี้ยก็เสียของใช่ไหมฮะและนี่คืออย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกครับเราจะต้องเอาลูกกระสุนใส่ทีละอันนะฮะเมื่อกี้กด auto แล้วมัน auto สีแดงเข้าไปหมดเลย <laughs> ถึงบอกว่าเป็นเกมที่ใส่กระสุนช้าที่สุดที่เคยเล่นมาเลย ถามว่ามันมีปัญหาไหมถ้าเป็นปกติฮะเจอกับพวก monster ปกติมันไม่มีปัญหาหรอกครับตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยก็ไม่เคยเจอปัญหานี้นะเพราะว่า monster นี่บางทียิงไม่กี่ทีก็ตายเราเปลี่ยนปืนทันนะฮะ แต่ปัญหาคือในช่วง boss fight ครับเกมนี้ Prologue มีบอสให้คุณสู้นะฮะและกระสุนหมดขึ้นมาเมื่อไหร่คุณจะต้องเติมกระสุนครับและเติมยังไงให้เร็วที่สุดครับโอ้โหมันไม่หยุดให้ด้วยนะเวลาเปิดกระเป๋ามันแค่ slow เท่านั้นเองนะครับเราจะต้องหลบ damage ไหนเราจะต้องหลบกระสุนฮะปืนเราก็ไม่มีลูก <laughs> เรียบร้อยครับนัดสุดท้ายของผมแล้วฮะหมดแล้วฮะทำอะไรไม่ได้เลยครับไม่มีเวลาเติมกระสุนฮะทั้งที่ตัวเองมีกระสุนเยอะแยะแต่ไม่มีเวลาเติม ลองคิดดูฮะในช่วง boss fight นี้ผมต้องเปิดกระเป๋ามาใส่กระสุนและจังหวะนั้นบอกเลยว่ารนมากๆครับมันทำอะไรไม่ถูกนะเฮ้ยเราจะทำอะไรดีเราจะ combine ก็ต้องไปหน้านี้ฮะและเกมนี้นี่คือเราสามารถพกแม็กเพื่อให้เปลี่ยนกระสุนแบบรวดเร็วได้นะฮะก็พกไว้หลายๆแม็กก็ไม่ได้อีกแหละกระเป๋าเต็ม <laughs> อ่ะหลบก่อนนะฮะก็คือมันลนฮะทำอะไรไม่ถูกกระสุนก็ไม่ได้เติม นอกจากช่วงเวลา boss fight ที่ค่อนข้างจะต้องเร่งรีบแล้วนะฮะในการฟาร์มของเก็บไอเทมนี่มันไม่ได้เร่งรีบตามฮะผมต้องเปิดตู้ครับเพื่อที่จะหาของหากระสุนเพิ่มเติมมายิงบอสแต่ก็นะเวลาของเกมฮะมันไม่ได้หยุดให้เราฟาร์มของเลยนะครับก็คือคุณจะต้องเตรียมของแบบให้พร้อมอะพร้อมจริงๆเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ผมสู้กับบอสเลยฮะคือมานั่งเปิดกระเป๋ามานั่งเปิดตู้หาของโดยที่ตัวเกมดีไม่ได้หยุดให้ฮะปกติเนี่ยมันจะต้องหยุดว่าวะ และที่ขัดใจมากที่สุดนะฮะ flare gun มันไม่ให้ผมมาทั้งที่เป็นไอเทมสำคัญนะแต่กลับทำเป็นเหมือนกับไอเทมโบนัสฮะมีก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วผมก็สู้บอสแบบไม่มี flare gun นะฮะเดินไม่ออกโดนบอสจับเรียบร้อย ตั้งแต่เล่นมานี่ฮะ boss fight รู้สึกว่านรกที่สุดละฟาร์มของก็ไม่ได้ฮะกระสุนนี่ก็คือต้องใส่ทีละลูกนะครับไม่มีเวลามานั่งเปิดแม็กใส่นะฮะ ก็ถ้าใครอยากสัมผัส boss fight เกมนี้นรกแค่ไหนผมแนะนำฮะเลือกโหมด hard ครับแล้วก็เล่นแบบบันเทิงแน่นอนฮะตาย3รอบ4รอบได้กว่าจะผ่าน <laughs> ต่อไปครับเป็นระบบ lockpick นะฮะก็ตัวเกมนี้มี lockpick ด้วยนะฮะแต่อันนี้ไม่ใช่ lockpick อันนี้เป็นเปิด key แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูในการเก็บรายละเอียดของเกมนี้นะฮะคือตู้นี้ครับต้องเปิดทางขวาก่อนนะฮะเปิดทางซ้ายนี่คือเปิดไม่ออกนะ <laughs> ไม่มีอะไรฮะอยากให้ดูแค่นี้แหละฮะมันก็เก็บรายละเอียดได้ดีแต่บางทีก็ขัดใจหน่อยๆนะ อ่ะผมได้ lockpick แล้วนะฮะแต่บางทีเนี่ย lockpick มันอาจจะอยู่ใต้ตู้ก็ได้นะฮะเราอาจจะต้องหมุนหาด้วยซึ่งนี่คือข้อดีของเกมนี้นะฮะเรียกได้ว่าเสน่ห์เลยก็ว่าได้ อ้าวทีปิดทางซ้ายที่หลังดันปิดได้ แปลกดีนะ และหลังจากที่เราได้ lockpick มาแล้วนะฮะก็มาหาเองมาทำเองมาแก้เองนะครับโดยการค่อยๆใช้เมาส์ฮะหมุนหาบริเวณที่สามารถปลดล็อกกุญแจได้นะครับเนี่ยฮะมันต้องค่อยๆหมุนจริงๆนะก็นับว่าตัวเกมนี้ฮะมีอะไรที่แปลกๆใหม่ๆให้เล่นนะตั้งแต่จัดของในกระเป๋าเอากระสุนใส่แม็กทีหลัง <laughs> ไหนยังจะมาต้องนั่ง lockpick อีกนะฮะโอเคใช้ได้รายละเอียดดีเยอะมากนะครับและนี่ก็คือการ lockpick ครั้งแรกของผมละมั้งรู้สึกว่ายังไม่ชินยังไม่ค่อยเข้าใจกับระบบฮะแต่จริงๆก็คือเราสามารถสังเกตได้ง่ายๆฮะโดยการค่อยๆหมุนแล้วก็หาจุดที่รู้สึกว่ามันใกล้จะปลดล็อกแล้วอ่ะเรียบร้อย เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมฮะต้องมาเปิดเองนะครับ <laughs> และนี่คือไอเทมต่อไปที่ผมจะพูดถึงนะฮะมันก็คล้ายๆกับที่เก็บไอเทมเพิ่มเติมนะฮะอย่างที่ทราบกันดีในตอนแรกผมบอกไปกระเป๋ามันเก็บของได้ค่อนข้างจำกัดฮะทำให้เราไม่สามารถใส่ปืนในกระเป๋าได้เยอะโดยเฉพาะปืนลูกซองปืนอะไรที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันใส่ไม่ได้ฮะเราต้องเอาไอ้เนี่ยมาห้อยแทนนะครับซึ่งจากที่ผมเล่นดูนะฮะรู้สึกว่าจะห้อยได้4อันนะฮะก็หาทั้งเกมได้ประมาณ4อันนี่แหละเราสามารถเอาพยาบาลมาห้อยก็ได้นะฮะเพื่อความรวดเร็วในการใช้งานนะฮะทำให้เราไม่ต้องมีแอนิเมชันในการเปิดกระเป๋านั่นเองนะฮะ สำหรับศัตรูในเกมนี้ฮะคุณมีทางเลือกนะว่าคุณจะฆ่าหรือไม่ฆ่าฮะ มันก็เป็นทางเลือกนะว่าคุณจะยอมเสียกระสุนเพื่อ save HP ในภายหลังหรือเปล่าครับเพราะในพื้นที่บริเวณนี้คุณอาจจะต้องเดินบ่อย และอย่างที่เห็นฮะ monster ที่ผมเจอตัวนี้ฮะมันจะมีไอเทมที่อยู่ที่มือมันด้วยฮะถ้าเราฆ่าเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมของมันมา โดย monster ที่ใส่ชุดเกราะตรงนี้ฮะต้องใช้กระสุนไฟนะมันจะตายง่ายกว่านะครับถ้าใช้กระสุนปกติเนี่ยคือขั้นแรกฮะเกราะแค่แตกเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นกระสุนไฟนะครับยิง2นัดรู้สึกว่าน่าจะตายนะ เอาเข้ามาไงครับพี่ เดินทะลุประตูเข้ามาครับ ก็มีบั๊กเล็กน้อยนะฮะ รู้สึกว่าเกมนี้เขามีผู้พัฒนาแค่เพียง2คนเท่านั้นนะฮะ ให้เวลาหน่อยนะฮะในการแก้บั๊กแต่ละตัวอ่ะมาดูกันครับ Yellow Crystal อันนี้เราจะเอาไปใช้ทำอะไร เวลาเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะฮะ ก็จะมีหีบประมาณนี้ครับ อยู่ค่อนข้างเยอะเลย เราจะต้องเอาคริสตัลฮะมาใส่ให้ครบตามจำนวนนะฮะ ซึ่งบางทีครับมันก็จะมีกุญแจให้ฮะเป็น key item หรือว่าบางทีฮะก็จะมีเป็น bonus item นะฮะ ถ้าเท่านั้นมันยังคล้าย Resident Evil ไม่พอครับ มันยังมีไอเทม Defense ด้วยนะฮะ อย่างเจ้ามีดที่ผมเก็บมาเนี่ยฮะ เป็นไอเทมฉุกเฉินครับ ถ้าคุณบังเอิญว่าโดนซอมบี้จับนะฮะ คล้ายๆกับภาคแรกนะ มีดนี้ไม่ได้เอามาฟันนะฮะ แต่เป็นไอเทมฉุกเฉินซะมากกว่านะ ผมว่าเสียงเอฟเฟกต์มันเบาไปหน่อย <laughs> แต่ก็นี่แหละฮะประมาณนี้แหละครับวิธีการใช้มีดนะ ซึ่งเจ้ามีดเนี่ยมันเอามาฟันไม่ได้เลย ได้แต่ปากับเอามาป้องกันนะฮะ ซึ่งเป็นไอเทมที่ไม่ได้สำคัญมากมายนะ คุณจะมีหรือไม่มีก็ได้นะผมว่า แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็อาจจะเสีย HP นิดหน่อย และแอนิเมชันก็จะเปลี่ยนฮะจากการเอามีดฟันเป็นการถีบแทน ส่วนวิธีการเซฟในเกมนี้นะฮะ เราจะต้องหาลูกบิดที่เป็นสีฟ้าเนี่ยแหละครับ ก็คือเอามาเซฟได้ ก็เท่ากับว่าจะมีเซฟได้จำกัดครั้งนะฮะ ค่อนข้าง hardcore คล้ายๆกับ Resident Evil เลย เรียกได้ว่าถอดแบบกันมาแรงบันดาลใจเลยนะฮะ และสุดท้ายครับ puzzle ในเกมนี้เนี่ยจริงๆจะเรียกว่า puzzle ก็ไม่เชิงนะ มันเหมือนกับแค่หา key หาวิธีการเปิดห้องเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งวิธีการหาเนี่ยก็ไม่ได้ยากมากนะฮะ เพราะว่าตัวเกมนี้อาจจะเป็นแค่ prologue ที่มีจุดสิ้นสุดก็คือหาตัวต่อปริศนาให้ครบ 8 ชิ้นนะครับ แล้วก็จัดเรียงให้เป็นรูปตามภาพวาดที่เราเจอในครั้งแรกนะฮะ ก็จะเข้าสู่ boss fight ใน Prologue ในคลิปนี้ฮะก็ไม่ได้มาเล่นให้ดูนะฮะ แต่ถ้าอยากจะดูเนี่ยเดี๋ยวทำก็ได้นะ พิมพ์บอกกันมาแล้วกัน แต่อยากให้ทุกท่านฮะลองเข้าไปสัมผัสกันก่อนนะว่าตัวเกมนี้เล่นแล้วเป็นยังไงนะฮะ ยังไงก็เล่นฟรีไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เข้าไปเล่นสัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้ฮะ จริงๆแล้ว Prologue เนี่ยเขาบอกว่าจบภายใน 2-3 ชั่วโมงฮะแต่ผมเล่นนานหน่อยเพราะว่ามัวแต่งงกับปริศนาแล้วก็หา key item นะฮะ และสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้มีใครจ้างไม่ได้มีใครให้ตังค์นะฮะ แต่เล่นแล้วก็อยากจะมาแชร์ความรู้สึกมีอะไรน่าสนใจบ้าง มีอะไรที่ ขัดใจบ้าง ทั้งหมดก็ออกมาเป็นคลิปนี้ฮะ โดยรวมฮะ ตัวเกมภาพสวย Optimize ออกมา FPS ตกไปบ้าง ไม่เป็นไร รอแก้กันต่อไปครับ แต่ภาพสวยจริงๆนะ ผมชอบระบบหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งการหาไอเทม ทั้งใส่กระสุน ทั้งเปิดกระเป๋า แต่ก็น่ารำคาญในความรู้สึกเดียวกันนะฮะ ในบางสถานการณ์ก็ไม่อยากให้มันมี <laughs> ยิ่งโดยเฉพาะตอน boss fight ฮะคือเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากเลยนะครับอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ หากคุณชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะที่ติดตามผลงานกันมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ